กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะพี่การสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
คือภารกิจหน่วยของเรานะคะ วันนี้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรอติดตามชมว่าพวกเราภารกิจของเรานี้จะไปช่วยที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
กองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนา โดยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎร จำนวน2รายเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกร และราษฎรและยกระดับคุณภาพชีวิตในพื้นที่บ้านอ่าวศรีเสียด หมู่ที่ 4 ตำบลหนองยาว อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราและก็บ้าน วังขอนหมู่ที่ 3 ตำบลบางงาม อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ หน่วยพนักงานเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย จัดชุดผสมเทียมโคออกให้บริการเกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวน2ราย ได้ผสมเทียมโคให้กับโคของนายวันชัย ทับทิมไทย โดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันแดง และก็ผสมเทียมโคให้แก่โคของ นายเฮียงแก้วเบืองนะคะ โดยใช้น้ำเชื้อโค พันธุ์อเมริกันบราห์มันแดง ในพื้นที่ตำบลนางั่วหมู่ที่ 9 ตำบลนางั่ว และบ้านบุสงาหมู่ที่ 10 ตำบลน้ำร้อน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หน่วยพนักงานที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียม ให้บริการผสมเทียมโค โดยใช้ น้ำเชื้อจากนทพ.ให้กับโคของราษฎรในพื้นที่ มีจำนวนยอดโค 13 ตัวในพื้นที่ บ้านทุ่งผีปั้นรูป ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงค่ะ โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ เราทั้งคู่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ